คุณเบื่อการไถฟีดแบบเดิมๆหรือยัง แล้วถ้าคุณสามารถก้าวเข้าไปในอินเทอร์เน็ตได้ล่ะ นี่คือ Metaverse ครับ และก่อนอื่นเลย มันไม่ใช่เกมหรือแอปแค่แอปเดียวนะครับ แต่มันคือวิวัฒนาการขั้นต่อไปของอินเทอร์เน็ต ที่ซึ่งโลกดิจิทัลต่างๆ สามารถเชื่อมต่อถึงกันได้ อินเทอร์เน็ตทุกวันนี้เหมือนการมองผ่านหน้าจอ แต่ Metaverse คือการเข้าไปอยู่ในนั้นเลย มันคือโลก 3 มิติที่คุณสามารถเข้าไปพบปะ ทำงาน เรียนรู้ และเล่นสนุกได้ผ่านอวตารของคุณเอง และมันมีอะไรมากกว่าแค่การเล่นเกมครับ ลองจินตนาการถึงการไปคอนเสิร์ตกับเพื่อนที่อยู่อีกซีกโลก เข้าห้องเรียนที่จำลองเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ หรือแม้กระทั่งลองเสื้อผ้า ก่อนตัดสินใจซื้อของจริง แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรา นี่คืออนาคตที่ระยะทางจะไม่มีความหมายอีกต่อไป มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราเชื่อมต่อ สร้างสรรค์ และมีประสบการณ์ร่วมกันกับผู้คนทั่วโลกอย่างสิ้นเชิง นี่ไม่ใช่แค่โลกใบใหม่ แต่มันคือการยกระดับโลกของเราทั้งใบครับ